ก็ขอกล่าวสวัสดีทุกๆท่านนะฮะ วันนี้ลุงลพบุรีก็ได้หยิบพระสมเด็จวัดระฆัง มา ทำคลิปให้ทุกๆท่านได้ร่วมศึกษาไปกับลุงลพบุรีนะฮะ องค์นี้ลุงลพบุรีดูแล้วก็เห็นว่าสวยดีและดูง่ายนะฮะมวลสารจัดจ้านทุกอย่างมี ให้เราได้เห็นค่อนข้างจะชัดเจนและ ถึงยุคนะฮะดูแล้วเป็นพระยุคกลางนะฮะ ยุคกลางเราก็จะดูง่ายๆตรงที่การใช้ ก็คือดูพิมพ์พระนะ ดูพิมพ์พระเมื่อดูพิมพ์พระมันใช่นะเป็นของกลุ่มช่างสิบหมู่นะเป็นพิมพ์เชียงแสนนะฮะ ดูแล้วเป็นพิมพ์เชียงแสนนะครับนี่ ตรงนี้นะฮะ เป็นพิมพ์เชียงแสนนะฮะเห็นไหม ออกค่อนข้างจะหนาล่ำบึกเห็นไหม แล้วความหดเหี่ยวยุบยับย่นนะมีในองค์พระครบถ้วนให้เราได้เห็นนะ เป็นพระที่ค่อนข้างจะดูง่ายเห็นไหมความเก่าหดเหี่ยวยุบยับย่นมีในตัวพร้อม เบ็ดเสร็จ เห็นไหมแล้ว ความคมชัดของพิมพ์พระนะค่อนข้างจะ คมชัดมีมิติดูง่าย ดูปั๊บเราก็รู้ว่าเป็นพระแท้แน่นอนนะ แต่ครั้นี้เราจะดูให้มันชัวร์เราก็ต้องดูเข้าไปถึงมวลสารใช่ไหม หรือวรรณะวรรณะก็คือความเก่านะมวลสารก็คือมวลสารที่นำมาสร้าง แท้ก็แท้ที่องค์พระก็ดีที่วรรณะคือความเก่านะความเก่าเขาจะทำไม่ได้นะถ้าทำเลียนแบบ แล้วก็มวลสารกับความเก่ามันต้องสอดคล้องกันไปด้วยกันนะฮะ เห็นไหมความเก่าความแท้ตั้งแต่มิติองค์พระ องค์พระถูกต้องนะ แล้วก็วรรณะก็คือความเก่าเมื่อได้ความเก่าเสร็จแล้วก็มวลสารนะฮะ แล้วสุดท้ายนะเพิ่มเติมตามหลักวิทยาศาสตร์ตอนนี้นะ รู้สึกจะมาแรงก็คือการตรวจแม่เหล็กนะฮะ สำหรับลุงลพบุรีไม่มีแม่เหล็กถึง 4,500 เก้าแบบของท่านอาจารย์โจ๊กนะฮะ แต่ลุงลพบุรีก็มีแม่เหล็กแบบธรรมดาธรรมดาที่หาพอจะ นำมาใช้และตรวจได้ฮะก็แรงดูดก็ถ้าเราคำนวณเป็นกิโลหรือเป็นอะไรนะ ถ้าอย่างของท่านอาจารย์โจ๊ก 4,509 ก็ 4 กิโลครึ่งนะฮะ เห็นไหมอย่างของลุงลพบุรีก็ประมาณ 1 ขีดนะเห็นไหมแรงดูดต่างกัน น้ำหนัก 1 ขีดเท่านั้นนะที่ดูดแล้วก็ยกขึ้นได้นะ แต่ของมาตรฐานของเขา 4,509 ก็คือ 4 กิโลครึ่งนะที่สามารถดูดแล้วยกขึ้นได้ จะต่างกันเยอะนะฉะนั้นแรงดูดก็ต้องต่างกันนะ เหมือนรถพ่วงกับรถไอ้อะไรรถเก๋งเล็กฮะขนาด 1,500 ซีซีกับรถพ่วงนะ 2,000 ไอ้200 ซีซีอะไรมันจะต่างกันฟ้ากับดินนะเหมือนกันนะ ฉันใดก็ฉันนั้นแต่มันก็ใช้ได้เหมือนกันนะเบื้องต้นนะฮะไม่ใช่ว่าใช้ได้เป๊ะไม่ใช่ ใช้เบื้องต้นได้โอเคนะเราก็คุยกัน เล็กๆน้อยๆเกริ่น ดูแล้วนะถ้าเราเข้า ดูกล้องขนาด 1,500x แบบใส่กรอบนะเดี๋ยวเรามาดูกันนะนี่ อันนี้คือใส่กรอบ แล้วเข้าดูนะ ที่กล้อง ขนาด 1000x นะฮะแล้วคราวนี้ เข้า ขยายที่จอทีวี 42 นิ้วนะเห็นไหม มันก็จะมีแสงสะท้อนมีความไม่ชัดเจนใช่ไหมทำให้เราดูมันยังไงฮะเขาเรียกว่า ไม่เต็มอิ่มนะคุยง่ายๆว่ามิติไม่เต็มร้อย เห็นไหม ถ้าเราดูแบบนี้มิติมันจะออกมาไม่เต็มร้อยสะท้อนนั่นมั่งสะท้อนนี่มั่งฮะแล้วจะซูมเข้าไปก็ดูจะลำบาก ถ้าดูเผินๆมันผ่านมันก็ดูได้ใช่ไหมโอเคนะลุงลพบุรีก็ แกะซะเลยเห็นไหม ขออนุญาตนะแป๊บหนึ่งขอแกะเพื่ออะไร แต่ไม่ออกทั้งองค์นะหรืออาจจะออกทั้งองค์ก็ได้เดี๋ยวขอ เบื้องต้นกันว่าดูด้านหน้ากันก่อนนะที่ กล้องขนาด 1000x แล้วก็เข้าจอทีวี โอเคฮะนี่ฮะ เห็นไหมเราก็จะเห็น มิติจะดีกว่าเมื่อกี้นี้นิด เยอะเลยฮะไม่ใช่นิดเยอะเลยก็ขอปรับกล้องนิดนึงฮะพอปรับกล้องมันจะชัดเจนมาก พอชัดเจนที่เราเห็นนะ เห็นไหม ถ้าท่านดูผมดู เราก็จะเห็นฮะนี่คือความหดเหี่ยวยุบยับย่นฮะเห็นไหมนี่คือความธรรมชาติ เห็นไหมธรรมชาติในองค์พระเนี่ย ดูกันแบบนี้นะนี่เหล็กไหลเห็นไหม เหล็กไหลแร่ดอกมะขามที่เป็นน้ำตาสนิมนะอันนี้คือความหดเหี่ยวยุบยับย่นคราบแคลไซต์ เห็นไหมแล้วก็เหล็กไหลต่างๆเห็นไหมทั้งใบหน้าท่านเหล็กไหลเงินยวงเหล็กไหลไข่ดำเหล็กไหลแร่ดอกมะขาม ไหลแร่ดอกมะขามก็ลักษณะของเขาจะพิเศษตรงมีน้ำตาสนิมฮะเห็นไหม จะผุดมาแบบนี้เนี่ยคือเหล็กไหลแร่ดอกมะขามเนี่ย เห็นไหมเนี่ยเหล็กไหลแร่ดอกมะขามนะมันจะผุดออกมาแบบนี้แล้วนอกนั้นก็ เขาเรียกอะไรฮะผมขอเรียกผงพุทธคุณก็แล้วกันขึ้นมาเป็นก้อนใสๆนะ เป็นก้อนใสๆที่ผุดออกมาจากผิวองค์พระนะเนี่ยให้เราได้เห็นเนี่ย เห็นไหม เขาเรียกผงพุทธคุณหรือผงวิเศษของท่านนะมันจะผุดขึ้นมางอกขึ้นมาเหมือนเขาเรียก ดอกอะไรนะที่ผุดขึ้นมานะ อันนี้ก็เราก็คงจะพูดกันว่า มันก็คงจะเกิดจากการสวดมนต์ไหว้พระนะ เราปฏิบัติดีสวดมนต์ไหว้พระก็เหมือนเขามีพลังเทพมีพลังสิ่งที่ดีๆอยู่ในองค์พระอยู่แล้วใช่ไหม เมื่อได้รับ สิ่งที่ดีเติมพลังเข้าไปนะ มันก็จะผุดโผล่ใสสว่างขึ้นมาเหมือนมีชีวิตนะในองค์พระมันก็จะเกิดมิติ ความสวยงามทุกอย่างจะผุดโผล่ออกมานะ นี่ฮะ ก็ให้เราได้ดูก็ชมกันไปลุงลพบุรีก็ เล่าให้ฟังว่ามิติพระมันมีชัวร์ 100% พระสมเด็จแท้เห็นไหมเราดูเท่าไหร่เราก็จะดูเห็นว่า มันน่าดูน่าชมน่าส่องเห็นไหมอันนี้คือความแท้เพราะมันเห็นอะไรต่างๆความแท้อยู่ในองค์พระ ที่สามารถผุดโผล่มาให้เราได้เห็นนะ เห็นไหมทุกอย่าง สำหรับพระองค์นี้ลงรักน้ำเกลี้ยงนะฮะลงรักน้ำเกลี้ยงเคลือบไว้ เพราะพระรุ่นนี้มันเป็นพระยุคกลาง พระยุคกลางก็ หลวงปู่ท่านใช้น้ำอ้อยเชี่ยวนะเป็นตัวเชื่อมมวลสาร พอเชื่อมมวลสารแล้วคราวนี้พอมันแรกๆนะตอนมันเปียกมันก็เหนียวติดกันดีมันมีรอยเหนอะอยู่ใช่ไหม แกะอาจจะไม่พิมพ์พอผึ่งลมเลือตากไว้แห้งนานๆนะอายุหลายๆปีอาจจะเป็น 60-70 ปีแล้วคราวนี้ความแห้งนะของน้ำอ้อยเชี่ยวนะ มันก็จะเริ่มตึงเซ็ตตัวพอเซ็ตตัวแล้วคราวนี้ การเกาะยึดเหนี่ยวของน้ำอ้อยเชี่ยวอาจจะไม่ค่อยดี ก็เกิดการระเบิดนะระเบิดก็ทำให้เราได้เห็นนะนี่คือรอยระเบิดผิวพรรณนะ ขององค์พระระเบิดแตก ที่เขาเขียนไว้ที่ ท่านอาจารย์พีอัมพวายหรือว่าท่านมนัสยาขันหรืออาจารย์แฉล้มโชติช่วงนะที่ว่าเขียนบันทึกไว้นะ จากปากคำหลวงปู่คำนะฮะบันทึกไว้แล้วก็บอกเขียนต่อๆกันมานะว่าท่าน ได้ดูพระของท่านชุดนี้แล้วนะฮะ ท่านไม่ค่อยสบายใจนะพอไม่สบายใจก็คงจะปรึกษากับช่างหลวงหรือว่าผู้ที่ ช่วยกันสร้างนะ จะแก้ปัญหายังไงอะไรเพื่อนนั้นนะผมเดาเอานะอันนี้เดาเอา ก็ได้ ความคิดขึ้นมาคือเอา นี่ฮะ เขาเรียกรักน้ำเกลี้ยงนะ รักน้ำเกลี้ยงก็เข้ามาตั้งแต่สมัยต้นรัชกาลที่3นะขึ้นรัชกาลที่4ก็เลยลองเอามาทาดู เห็นไหมมาทาเคลือบ ปรากฏว่ารักษาผิวองค์พระได้ดีมากนะฮะไม่มีแตกไม่มีรันอีก แต่ก่อนจะทาท่านก็ให้ทำความสะอาดก่อนนะองค์พระปัดทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วก็รักน้ำเกลี้ยง มาทาพระรุ่นนี้จึง เป็นพระที่ลงรักน้ำเกลี้ยงไว้นะใครได้ครอบครองก็ ขอให้ท่านตรวจสอบดูว่าจริงหรือไม่จริงมันจะต้องเป็นแบบนี้นะเห็นไหม และพระรุ่นนี้นะจะเป็นพระยุคกลางที่หลังจากหลวงปู่ท่าน ได้ธุดงค์ไปจังหวัดกำแพงเพชรนะ2392แล้วท่านได้ไป ที่ ไปค้นได้ไปอ่านดูบันทึกแล้วก็ได้ไปค้นหาพระเจดีย์ แล้วก็ได้พบนะ ได้พบจึงได้เก็บเอาเศษพระซุ้มกอแล้วก็ พระปางลีลาเม็ดดอกเม็ดขนุนอะไรพวกนั้นนะ เห็นว่าเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์และเป็นของเก่าตั้งแต่ท่านปู่ฤาษีทั้ง9สร้างทิ้งไว้นะ ท่านก็เลยให้นำใส่เรือลง ล่องเข้ากรุงเทพนะเสร็จแล้ว2394หรือช่วงนั้นนะหลังจากนั้นมา ท่านก็ได้สร้างนำ เศษพระซุ้มกอเศษพระ ที่นำมาจากกำแพงเพชรนะ มาเป็นมวลสารในการสร้างพระสมเด็จ ยุคนี้ชุดนี้นะพระสมเด็จชุดนี้ถึงได้มีแร่ดอกมะขาม แล้วก็เศษพระซุ้มกอค่อนข้างจะเยอะนะฮะในองค์พระแทบทุกองค์นะ กล้าพูดแบบนี้เลยแทบทุกองค์ถ้าเป็นพระยุคกลางรุ่นนี้สร้างนะ ที่ลงรักน้ำเกลี้ยงนะส่วนมากจะเป็นแบบนั้นหรือไม่ลงรักน้ำเกลี้ยงก็ได้ฮะ โอเคนะอาจจะลงรักดำรักแดงอะไรพวกนี้ก็ได้นะ ผมจะไม่เน้นรักน้ำเกลี้ยงอย่างเดียวนะรักน้ำเกลี้ยงที่ลงนี่ก็เพราะว่าพระมันเกิดการระเบิดฮะจึงได้ลงรักน้ำเกลี้ยงไว้ถ้าไม่ระเบิดก็คงไม่ลงนะคิดว่านะเพราะเราก็เกิดไม่ทัน แต่เราก็พอจะอนุมานความเป็นจริงที่มันแสดงออกที่องค์พระและผิวองค์พระนะ โอเคนะเดี๋ยวเราก็เจาะเข้าไปดู สักหน่อยหนึ่งก่อนที่เราจะเปลี่ยนไปดูด้านหลังนะ และคลิปนี้ผมว่าผมจะไม่ทำยาวนะ เห็นไหม อันนี้คือลักษณะผงวิเศษนะ เห็นไหมสีขาวคล้ายๆแคลไซต์นะออกมาที่บริเวณผิว ตรงนี้คือหน้าอกพระนะหน้าอกหลวงปู่ท่านเดี๋ยวให้ดูใหม่นี่นะ คือหน้าอกพระนะ ผมซูมเข้ามาเพื่ออะไรเพื่อดูสีขาวๆเนี่ย สีขาวๆนะถ้าเราดูปั๊บแล้วขยายดูอะไรดูแล้วเราก็จะเห็นว่าเป็นลักษณะคล้ายๆ เขาเรียกว่าอะไรนะแคลไซต์ ที่มันพูนพอกออกมานะที่บริเวณผิวหน้าอกนะ ก็คงจะเป็นพวกผงวิเศษนะเพราะว่าเราสวดมนต์ไหว้พระแล้วใช่ไหมเหมือนปลุกท่านมีชีวิตขึ้นมาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ก็จะเพิ่มทวีคูณงอกเงยอะไรต่างๆแสดงมาที่ผิวพระเห็นไหมรวมถึงแร่ดอกมะขามอะไรต่างๆนะเห็นไหม สิ่งไหนที่เคยปิดตัวหรือว่าเคยมัวหมองอยู่นานนะ พอได้รับพลังพุทธคุณในการคนที่ครอบครองสวดมนต์ไหว้พระและ เราปฏิบัติ ก็เหมือนเราเติมพลังให้ท่านนะเห็นไหมสวดชินบัญชรสวดมนต์ไหว้พระมีศีลห้า ทำทุกวันวันละ9จบนะสวดยอดพระกันไตรปิฎกนะเทพเทวาอารักษ์เขาสถิตอยู่นะเขาก็ กลับมานะมาฟังมาอะไรแล้วก็ เขาเรียกว่ามันก็มีปาฏิหาริย์ออกมาที่วัตถุมงคลนะให้เราได้เห็นกันนะว่า มันจะสดใสขึ้นนะสดใสแล้วงอกเงยอะไรที่ไม่เคยเห็นก็จะได้เห็นนะ ทุกอย่างจะผุดโผล่นะ เห็นไหมรวมทั้งเหล็กลงเหล็กไหลอะไรต่างๆ ความเก่าแคลไซต์นะ แร่ดอกมะขามทุกอย่างนะเห็นไหมมันจะแสดงออกให้เราได้เห็น เมื่อเราได้เห็นแล้วนะได้ชมเนี่ยเราก็จะเกิดความปลื้มใจนะ เห็นไหมปลื้มใจในสิ่งที่เรามีเราได้เห็นนะเมื่อเราหยิบมาส่อง เนื้อพระองค์นี้ค่อนข้างจะสวยนะ เหมือนเนื้อมะขามเปียก เขาเรียกเนื้อฉ่ำ หรือเนื้อกายศาสตร์อะไรพวกนั้นนะเห็นไหม แล้วเราก็จะเห็นแร่เหล็กไหลนะเพียบเต็มไปหมด นี่ก็คือพระยุคกลาง หลังจากหลวงปู่สมเด็จท่านได้ธุดงค์ไปที่จังหวัดกำแพงเพชรแล้วกลับมานะก็ได้เอาเศษพระซุ้มกอเอาแร่ดอกมะขามแร่เหล็กไหลเงินยวงเหล็กไหลไพดำนะที่มาจากทางภาคเหนือหรือจังหวัดกำแพงเพชรนะ เอามาสร้างเป็นพระชุดนี้ขึ้นมานะก็เลยพระชุดนี้ค่อนข้างจะจัดจ้านด้วย ผงพุทธคุณแล้วก็แร่เหล็กไหลนะเป็นหลัก เห็นนะแล้วก็เศษพระซุ้มกอด้วยเป็นหลักที่ใส่เข้าไปในองค์พระ มันก็เลย ทำให้เกิดการตึงแตกระเบิดนะ เพราะมันเป็นวัตถุที่ค่อนข้างจะแข็งใช่ไหมที่นำผสมเข้าไป เมื่อ ทีแรกนะมันเปียกนะน้ำอ้อยเชี่ยวก็เหนียวดีแต่พอแห้งเซ็ตตัวไปแล้วมันเกิดการระเบิดแตกเห็นไหมเพราะว่า พอระเบิดแตกนะมวลสารทั้งหมดที่ท่านใส่เข้าไปมันก็จะผุดโผล่มาที่ผิว แล้วมาทาน้ำอ้อยเชี่ยวไว้ไม่ใช่น้ำอ้อยเชี่ยวทา รักน้ำเกลี้ยงไว้มันก็เลยหยุดยั้งการระเบิดการแตก แต่มันก็จะกลืนเข้าไปกับผิวพระเห็นไหมทำให้เราได้เห็นมวลสารที่ผุดโผล่ที่องค์พระ ค่อนข้างจะตรวจสอบง่ายและมองง่ายนะพระชุดนี้ โอเคนะฮะนี่คือด้านหน้า เห็นนะพระทั้งองค์ให้เราได้เห็นทั้งอะไรต่างๆมีทั้งเส้นพุทธคุณนะเส้นพุทธคุณสีแดงผมเห็นแวบๆอยู่แถวนี้นะเดี๋ยวดู เดี๋ยวปรับกล้องให้ท่านดูนะ เนี่ยเส้นพุทธคุณสีแดงนะผมลองแปรงปัดดูแล้วฮะไม่ออกนะฮะ แล้วก็มีเส้นพุทธคุณสีขาวด้วยนะ เส้นพุทธคุณสีขาวเดี๋ยวครับปรับกล้องนิดนึงนะ เห็นไหมความหดเหี่ยวเนี่ยอันนี้คือความหดเหี่ยวในองค์พระนะ เราก็เลื่อนไป ซูมเยอะๆแล้วเราก็จะเห็นนะถ้าเราไม่ซูมเยอะเส้นพุทธคุณไม่ค่อยเห็นนะ เพราะมันเล็กแล้วก็ใสด้วย พอซูมเยอะมันก็เกิดการเบลอเราก็ต้องปรับ เห็นไหม ปรับแล้วเราก็จะเห็นความชัดเจนมากขึ้นนะคือเหล็กไหล และดอกมะขามอะไรต่างๆผุดโผล่นะเป็นน้ำตาสนิม เป็นอะไรต่างๆให้เราได้ดู ได้ชมกันนะอันนี้คือชั้นล่างนะชั้นล่างสุดนะสี่เหลี่ยมคางหมูเห็นไหม เราก็จะเห็นแร่เหล็กไหลต่างๆเดี๋ยวเราดูเส้นพุทธคุณนะฮะตอนนี้ผมก็หาเส้นพุทธคุณอย่างเดียว เห็นไหมเราก็มาเห็นพวกนี้ เขาเรียกว่าผงมหาราชนะผงสีแดงเนี่ยผงมหาราชเห็นไหมสีแดง ที่ท่านใส่เข้าไปในองค์พระนะ แล้วก็จะเห็นพวกน้ำตาสนิมแร่เหล็กไหลดอกมะขามนะฮะ เห็นแวบๆอยู่แถวนี้หายไปไหนเอ่ยหายากเวลา จะดูซะหน่อยก็ หายาก ไม่รู้หายไปไหน เส้นพุทธคุณพุทธคุณ ขอปรับนิดนึงนะโอเคนะแล้วก็เลื่อนหากันไป ทุกอย่างต้องใจเย็นๆนะดูพระองค์หนึ่งเนี่ยบางทีดูเป็นครึ่งวัน แต่เราไปดูแบบรีบๆร้อนๆนี่มันจะไม่ค่อยเห็นความเป็นจริงแล้วก็อะไรต่างๆการส่องพระดูพระต้องใจเย็นจริงๆนะถ้าใจไม่เย็นนี่เราจะไม่ค่อย ได้เห็นความเป็นจริงในองค์พระเท่าไหร่นะจะดูลวกๆนะ ขอพูดว่าดูลวกๆก็แล้วกันถ้าดูใจเย็นเนี่ยโอ้เราจะเห็นมิติเยอะนี่ อันนี้ก็เขาเรียกว่า อะไรฮะผงมหาราชผงสีแดงนั่นเองเห็นไหม พวกเหล็กไหลนะเยอะฮะแล้วก็นี่พวกเศษพระซุ้มกอเห็นไหมที่ซุกซ่อน แล้วก็นี่แร่เหล็กไหลดอกมะขาม เห็นไหม นี่เจอแล้วเส้นพุทธคุณสีขาวนะนี่เส้นพุทธคุณนะ เห็นไหมมีทั้งสีแดงสีขาวนะอยู่ในองค์เดียวกันเนี่ย อันนี้คือลักษณะความหดเหี่ยวนะเห็นไหม ที่ผิวพระ โอเคนะเดี๋ยวเราไปดูด้านหลังนิดนึง ด้านหลังผมไม่แกะออกกรอบนะ ไม่ได้ต้องแกะเพราะว่าต้องลอง ทางแม่เหล็กใช่ไหมโอเคฮะต้องแกะอย่างนั้นเดี๋ยวขออนุญาตแกะนิดนึงนะ พอแกะเราก็ มาดูแบบนี้นะอันนี้คือความหดเหี่ยวนะ เห็นไหม การระเบิดและหดเหี่ยวของเนื้อ พระเนื้อผง ตรงนี้นะฮะเห็นไหมแล้วก็เราก็จะเห็นความผุดโผล่นะคือพวกแร่พวกผงมวลสารต่างๆของหลวงปู่ท่านนะมันจะผุดโผล่แล้วท่านก็ลงรักน้ำเกลี้ยงไว้อีกทีหนึ่งเพื่อไม่ให้มันแตกไม่ให้มันระเบิดมากกว่านี้มันก็หยุดการระเบิด โอเคนะเดี๋ยวเราเข้าไปดูกล้องขนาด 1000x เดี๋ยวมันจะยาวเกินไป ปรับนิดหนึ่งนะฮะ พอปรับเราก็จะเห็นนะเนี่ย แร่เหล็กไหลไพดำเห็นนะเหล็กไหลไพดำ แร่ดอกมะขามผงสีเขียวเห็นนะเราจะเริ่มเห็นแล้วครับเนี่ยนี่แร่เหล็กไหลดอกมะขาม นะผุดโผล่ที่ผิว เห็นนะสีเขียวเห็นนะเมื่อกี้นี่ไม่เห็นนะดู สีเขียวผงสีเขียวเห็นนะผงพุทธคุณของท่านนะมันจะต้องมีในพระสมเด็จ เห็นไหม อันนี้เหล็กไหลเหล็กไหลเงินยวงเห็นไหม ผงวิเศษนะเป็นก้อนเลยนะเห็นไหม ไล่ไปแล้วครับคราวนี้เราก็ต้องไล่นะ แล้วก็ปรับนิดหนึ่งนะความหดเหี่ยวความหนึบนุ่มเห็นไหมมันจะเป็นลักษณะคล้ายๆฟิล์มแล้วก็ แร่เหล็กไหลนะชัดเจนมากนะคราวนี้เห็นไหมผงวิเศษนะสีขาว แร่เหล็กไหลเห็นไหมเหล็กไหลแร่ดอกสนิมไอเหล็กไหลแร่ดอกมะขามเห็นไหม นี่ผงพวกดินเจ็ดปงเจ็ดป่าอมเทานะ เห็นไหม เหล็กไหล โอเคนะแล้วก็ดูกันไปคราวนี้ เห็นนะเหล็กไหลเศษพระซุ้มกอเห็นนะ เนี่ยเศษพระซุ้มกอและเหล็กไหลด้วยอยู่ด้วยกันนะฮะ เห็นไหม เราก็จะ ค่อยๆให้ดูไปนะเห็นไหมเหล็กไหลเห็นไหมเหล็กไหลไผ่ดำเหล็กไหลเงินยวง เศษพระซุ้มกอเนี่ยนะเศษพระซุ้มกอเห็นไหม เนี่ยเหล็กไหลไผ่ดำเห็นไหมแล้วก็ มีน้ำตาสนิมด้วยก็แสดงว่าเหล็กไหลแร่ดอกมะขามก็อยู่ด้วยนะ เหล็กไหลแร่ดอกมะขามเห็นนะ อันนี้เหล็กไหลเงินยวงเนี่ยเป็นเม็ดขาวๆเนี่ย เหล็กไหลไผ่ดำเนี่ยเหล็กไหลแร่ดอกมะขาม อันนี้เศษนี่นะสำคัญเหมือนกันนะ เขาเรียกรัตนชาติหรือว่าหิน สีเทานะเห็นไหมหรือว่าพระธาตุนะ ที่หลวงปู่ท่านใส่อันนี้นะคือวิเศษสุดเลยนะอันนี้ ให้ท่านได้ดูนะนี่ เดี๋ยวผมจะซูมให้ท่านดู ที่ผมถือว่าวิเศษสุดนะถ้ามีพระองค์ไหนมีแบบนี้นะ นั่นนี่คือผมจะเรียกท่านว่าคือตาเทวดานะเป็นสิ่งที่ค่อนข้างจะศักดิ์สิทธิ์นะมี พุทธคุณในตัวนะเหมือนดาวฤกษ์ นะ อมม่วง อมสีม่วงนะสว่างเหมือนดาวฤกษ์เห็นนะ สว่างในตัวนะ เห็นนะ ถ้าท่านเห็นในพระสมเด็จมีแบบนี้นะท่านคว้าได้เลยนะนี่เนี่ย คือสิ่งศักดิ์สิทธิ์มากๆนะเห็นนะ มันจะสว่างแบบนี้นะเนี่ยเห็นไหมสว่างเป็นเม็ดเขาเรียกเม็ดเงินเม็ดทองอันเนี้ย แต่สำหรับอันนี้นะเขาเรียกเหล็กไหลปีกแมงทับนะเกรดเอเลยนะ เห็นไหมอมม่วงอมเขียวนะ มันจะเป็นลักษณะนี้นะ สำหรับอันนี้คือหินสีเทานะ หรือว่าเขาเรียกว่าพระธาตุหินพระธาตุนั่นเองนะ โอเคนะก็ดูกันไปนิดหน่อยนี่คือด้านหลัง นี่เศษพระซุ้มกอนะเห็นไหม นี่ผงเงินผงทองเห็นไหมผงเงินผงทองเห็นไหม นี่ผงทองเนี่ยผงทองนะ นี่นะคือเหล็กไหลนะเห็นไหม อันนี้ผงวิเศษของท่านนะเนี่ยผงวิเศษของท่านก้อนขาวๆนวลๆนะ ผมก็ว่าจะดูอะไรเพิ่มเติมนะฮะอันนี้เศษพระซุ้มกอนะก้อนเบลอฮะนี่เนี่ยเศษพระซุ้มกอนะ อันนี้ขอบล่างนะเกิดการแตกและชำรุดเห็นไหมอันนี้คือความเก่านะเห็นไหมเราจะให้เห็น ความเก่าแล้วครับเนี่ยแล้วก็เห็นอะไรเขียวๆสว่างอ๋อนี่ เหล็กไหลเงินยวงนะแล้วก็ คราบแคลไซต์นะ แล้วก็ เหล็กไหลนะสีอมม่วงนะ อันนี้คือเหล็กไหลพิเศษหรือเหล็กไหลแบบ คล้ายๆปีกแมงทับนะเกรดเอผมจะมองแบบนั้นเลยนะ ถ้าเจอเหล็กไหลแบบนี้ในองค์พระนะอันนี้เศษพระซุ้มกอนะก้อนเบ้อเร่อเลย เห็นไหม อันนี้ พวกผงมหาราชนะ อันนี้ก็พวกผงมหาราชรวมเศษพระซุ้มกอด้วยนะสีแดง นี่ผงวิเศษของท่านนะผงสีขาวเห็นไหมนี่ เนี่ย ผงวิเศษของท่านเนี่ย แล้วก็นอกนั้นก็คือความเก่าหดเหี่ยวยุบยับย่นนะนี่ฮะพระอายุได้อายุเป็นร้อยๆปีต้องเป็นแบบนี้นะ เห็นไหมอันนี้ก็ อะไรนะฮะเห็นไหม ออกอมเขียวๆฟ้าๆหน่อยนึงนะก็ผงวิเศษของท่านนั่นเองนะ ที่ให้เราได้เห็นกัน โอเคนะ สำหรับสมเด็จองค์นี้นะความหดเหี่ยวยุบยับย่นเดี๋ยวเราไปลองทางแม่เหล็กกันดูนะ23 นาทีผมว่าผมจะทำ15 นาทีเท่านั้น ทำไปทำมาไป23 นาทีอีกแล้ว มันก็หนีไม่พ้น มันจะ30 นาทีตลอด ครับขอ วาง พระก่อนฮะเพราะว่า มันไม่ได้มุมไม่ได้เหลี่ยม โอเคฮะแบบนี้ก็ได้ละ ทดลองทางแม่เหล็กดู นะ ล้มมายกได้นะฮะติดแรงมากฮะดูดแรงอันนี้ขนาดไม่ใช่ 4,509 นะฮะ อันนี้คือแม่เหล็กธรรมดานะที่ผมรวบรวมมาทำเป็นแม่เหล็กดูดก็ประมาณขีดหนึ่งฮะ นู่นนะฮะ ยกได้ฮะ ยกได้ตะแคงได้ยกหัวยกหางหมุนไปหมุนมาได้เห็นไหม อันนี้คือ แรงดูด แค่ขีดเดียวนะไม่ใช่ 4,509 ก็ให้เราได้ดูได้ชมกัน ทุกอย่าง พระแท้แท้ที่พระ ศึกษาศึกษาที่พระ การฟังคนอื่นก็พูดเขาเล่าก็ถือว่าเป็นความรู้ พื้นฐานแบบหนึ่งของแต่ละคนนะที่เขาเอามาถ่ายทอดให้เราได้ฟัง แต่ความจริงนั้นที่เราจะเรียนรู้จริงๆก็คือแท้แท้ที่พระและเรียนศึกษาด้วยพระนะเพราะพระ เกิดตั้งแต่ท่านเริ่มสร้างจนถึงปัจจุบันนะฮะใครจะโกหกไม่ได้ทุกอย่างมีอยู่ที่องค์พระหมด ผมจะเน้นอย่างเดียวว่าแท้แท้ที่พระนะ ไม่แท้ก็ไม่แท้ที่พระ ทุกคนก็ให้ประสบผลสำเร็จโชคดีนะฮะ สำหรับคลิปนี้ลุงลพบุรี คงมีเท่านี้นะฮะอย่าลืมนะกดไลค์กดแชร์กดติดตามถ้าเห็นว่ามีประโยชน์แต่ถ้าว่าเห็นไม่มีประโยชน์ก็กดทิ้งไปนะฮะไม่เป็นไรลุงลพบุรีไม่ว่ากัน ถือว่ามันเป็นเรื่องปกติที่เราจะศึกษาหาความรู้เรียนรู้ด้วยตัวเองนะฮะ ก็เท่านี้นะครับคลิปนี้สวัสดีครับ